ไบโอติกโปรไบโอติก
อ๋อพูดใช่ไหมขนหัวตั้งหลายรอบเหมือนกัน
เรื่องอะไรอ่ะ
กลัว
ไม่ได้พูดอะไรผิดเลย
ยังไม่จะผิดอ่ะอืม
อันนี้อันนี้เป็นโปรไบโอติกครับมีมีจุลินทรีย์ดีเนาะช่วยเรื่องการขับถ่ายช่วยระบบลำไส้ตัวนี้
เป็ด
คืออย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับเราอะต้องการโปรตีนเรื่องอะไร
พี่จุ๋มเป็ดอ่ะ นั่นไงหนังพี่จุ๋มอ่ะมาหน่อยเร็ว
แต่ที่สำคัญสุดยี่ห้อนี้อร่อยมากถ้าใครไม่ซีเรียสอะไรเหมือนแบบอยากกินนะอยากกินตัวนี้เลยอันนี้อร่อยสุด
ฝากพี่จุ๋ม อยากลองอยากกินเขาบอกว่าอยากให้กินโปรตีนถึงวันไหนตื่นมาโอ๊ยไม่ได้กินอะไรเลยกินโปรตีนเข้าไปแก้วหนึ่งก็ยังดี เข้าใจยังว่ามันนิสัยเสียแค่ไหน
กลัวมันกลัว
ลูกใครเนี่ย เหมือนแมวปีศาจยัง พี่พีเหมือนแมวปีศาจปะ
<laughs> อย่าง
ฮะ
อย่างที่บอกนะครับว่าวันเนี้ย ตอนนี้มันติด flash sale อยู่มันเลยได้สามแปดแปดนะ ไปดูในร้านอื่นได้มีตั้งแต่แบบสี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยแปดสิบคือมีหลายราคามากแต่ว่า ตอนนี้ถ้าร้านที่ถูกมากๆดูดีๆนะว่ามันมาจากร้านเขาจริงๆหรือเปล่า
เป็น
คือ
เนื้องอกในมดลูกกินได้ไหม
โปรตีนโปรตีนจาก
ได้ยินเสียงเป็ดไหม
จากวิ่งไวอ่ะมีของปลอมนะครับมันขายดีมาก แล้วก็ถ้า คือคือจริงๆอ่ะคือถ้าไม่ได้เป็นโรคร้ายอะไรอ่ะคือกินทานได้อยู่แล้ว
อ่านทันไหม
อะไรอ่ะ
เป็ดจะเป็นสัตว์ตัวเดียวบนโลกไม่ได้นะลูก ตลกปะ
เบาหวานทานได้ครับผมไม่มีน้ำตาลครับ ก็ ถ้าหลังถ้าหลังคลอดยังให้นมบุตรอย่าเพิ่งทานนะให้ผ่านช่วงให้นมบุตรไปก่อนครับ
อร่อยสุดสองรสชาติหนูแนะนำเป็นช็อกโกแลตกับ cookie and cream แต่ถ้าชาเขียวมันจะมีความเป็นกลิ่นเหมือนมะลิอ่ะนิดนึงจะมีความหอมแบบปลายๆอยู่หน่อยนึง
ช็อกโกแลตอร่อยมากแต่
นึกออกปะ
cookie and cream อร่อยสุด ไม่รู้เลยมันคือโปรตีนคือมันอร่อย
เลี้ยงแล้วจะไม่ให้อุ้มไม่ให้กระจับไม่ให้กอดไม่ให้อะไรเลยมันจะเป็นไปไม่ได้นะ
ตัวไหนช่วยเพิ่มใช่ไหมครับคุณมินตัวนี้ ตัวนี้เนาะ
เป็ด
ตัวใหญ่เล่นเวทอะไรเงี้ยตัวนี้เลย แล้วมันอร่อยสุดด้วยประเด็นนะตัวเนี้ยถ้ามันต้องทำตัวอร่อยสุดเป็นตัวนี้ก็ไม่รู้เนาะ อะไรนะครับ
อุ้ย
ตะกร้าอะไรนะเอ่ย อ๋อปักให้ยังปักให้ยัง มันแยกออกมาไม่ได้เหรอ แล้วเราจะบอกว่าคนที่ซื้อตอนเนี้ย
เขาให้สองใบเลยเหรอ
ถ้าสิบถ้าสิบแถมสิบ
เขาให้ใบเดียวต่อบิลหรือเปล่า
ได้กระเป๋าไปด้วยนะเพราะว่ามันสามพันสอง
เขาน่าจะให้ใบเดียวนะ พี่พีอันนี้ถูกมากเลยอ่ะมันสองอันน่ะ
ใช่
ก็เหลือร้อยห้าสิบเก้าบาทเองอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับเวียนมาพูดเดี๋ยวขายโปรตีนอีกนิดหนึ่งไม่มีน้ำตาลแลคโตสครับเป็น plant-based ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีนมวัว
ไม่มีนมวัวเป็นโปรตีนจากพืชสองตัวนี้เป็นโปรตีนจากพืชถามว่าช่วยอะไรช่วยให้คนที่กินนมวัวไม่ได้กินโปรตีนแล้วไม่ท้องเสียครับ
อือฮึ
ตัวนี้ main มาจากถั่วเหลืองนะ ตัวชาเขียวกับตัวช็อกโกแลตนะครับ กดได้นะราคาดีจริงๆตัว อ่าเรื่องหุ่นแนะนำตัวนี้ครับ